เอ่อเรื่องเกี่ยวกับอากาศหนาวในเมืองไทย เราจะได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆ ได้ยินข่าวทางทีวี ทางวิทยุ หรือว่าทางโทรทัศน์อยู่บ่อยๆ ว่าทางภาคเหนืออีสานมีอากาศที่หนาวมากในช่วงหน้าหนาว แล้วเราก็ต้องบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เอ่อผ้าห่มเสื้อกันหนาวขึ้นไปอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่มีใครออกมาบอกว่าจริงๆแล้ววิธีการใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่ถูกต้อง และวิธีป้องกันหนาวได้ดีที่สุดเนี่ยสำหรับประเทศไทยสำหรับอากาศหน้าหนาวในเมืองไทยเนี่ยทำกันอย่างไร จริงๆแล้วผมอยากจะให้ข้อมูลเป็นอย่างนี้ว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีความอบอุ่นโดยพลังงานที่สร้างอยู่ในภายในร่างกายตลอดเวลา ความร้อนที่ออกมาจากร่างกายเนี่ยจะเป็นตัวทำให้ร่างกายอบอุ่น สิ่งที่จะเอ่อในส่วนของร่างกายที่อบอุ่นได้มากที่สุดก็คือบริเวณที่เป็นศีรษะ ดังนั้นเนี่ยทางการแพทย์เองหรือว่าทางนักวิทยาศาสตร์เองก็บอกตลอดเวลาว่าจะทำอย่างไรศีรษะจะต้องอุ่นอยู่เสมอ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีเอ่ออุณหภูมิที่คงที่อยู่เสมอ เมื่อศีรษะอุ่นแล้วร่างกายก็จะอุ่นตาม จะสังเกตว่าเอ่อเวลาเราเห็นทางทีวี มีคนก่อกองไฟอยู่หน้าบ้านหน้าตึก แล้วคนก็ออกมาผิงไฟ ทั้งๆที่ใส่เสื้อผ้าหลวมๆหรือว่าใส่เครื่องนุ่งห่มที่หลวมๆที่ศีรษะก็ไม่ได้ใส่เครื่องกันหนาวอะไร วิธีการทำแบบนี้ดูเหมือนว่าการก่อกองไฟการผิงไฟจะทำให้ร่างกายอุ่นได้ แต่เป็นวิธีที่ผิด เพราะร่างกายเมื่อถูกลมหนาวเข้ามา เนื่องจากว่าอากาศจะเปิดเวลาอยู่สถานที่โล่ง ศีรษะที่ได้รับความหนาวเต็มๆ ได้รับลมเต็มๆ อันนี้จะทำให้ร่างกายยิ่งถ่ายเทความร้อนออกมามากขึ้น เสื้อผ้าที่หลวมเกินไปทำให้ลมเข้ามาได้ ไม่ว่าจากทางคอจากทางแขนหรือส่วนไหนก็แล้วแต่ จะทำให้ร่างกายยิ่งรับความเย็นโดยตรง ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดมาตลอด ดังนั้นอยากจะบอกว่าวิธีแรกเนี่ยควรจะต้องทำให้ศีรษะอุ่นก่อน คอเป็นสิ่งที่สอง เท้าซึ่งสัมผัสกับพื้นซึ่งมีความเย็นเป็นสิ่งที่สาม เราจะต้องสวมหมวกที่มีเอ่อเอ่อเอ่อสภาพที่ดีที่จะทำให้สามารถที่จะรักษาความร้อน เท้าจะต้องสวมถุงเท้า คอจะต้องสวมผ้าพันคอ หรือว่าสิ่งที่อุ่นที่จะมาปกป้องนะครับ แต่ว่าในส่วนของเสื้อผ้าเอง เมืองไทยยังไม่เคยมีใครให้ความรู้ว่าเสื้อผ้าที่ถูกต้องที่สวมแล้วเนี่ยให้ความอบอุ่นในร่างกายได้ดีที่สุดคืออะไร ในประเทศที่เจริญแล้ว ในประเทศทางตะวันตก เขาใช้เสื้อผ้านี้มาเป็นร้อยๆปี เราจะบอกว่า เอ่อเราเนี่ยก็ได้ใช้ตามประเทศเหล่านี้ เพราะว่าประเทศเขาหนาวกว่าเราเยอะ ลองจอนคือเสื้อผ้าที่อยากจะพูดถึงนะครับ ส่วนของลองจอนเองเนี่ยจริงๆก็คือเสื้อและกางเกงที่เป็นชุดสูทรวมกันเป็นชุดอย่างนี้เรียกว่าลองจอน เสื้อก็จะมีแขนยาว กางเกงก็จะมีขายาว เสื้อผ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลองจอนจะทำโดยผ้าฝ้ายเป็นหลัก ซึ่งมีความยืดหยุ่นที่เยอะ หรือผ้าฝ้ายที่ผสมวูผสมใยสัตว์ หรือผ้าฝ้ายที่ผสมโพลีเอสเตอร์ก็แล้วแต่ แต่คุณสมบัติก็คือจะต้องแนบชิดกับลำตัว และมีความยืดหยุ่นที่สูง กางเกงเองก็เหมือนกันจะต้องมีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับ วิธีการสวมใส่ลองจอนก็คือ จะต้องสวมใส่ลองจอนให้อยู่ชิดกับผิวหนังมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยจะเป็นสิ่งแรกของสิ่งที่ติดกับผิวหนังคือเสื้อผ้าที่เป็นลองจอนก่อน เมื่อสวมใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็สามารถที่จะสวมถุงเท้าเพิ่ม ใส่เสื้อเชิ้ตเพิ่ม ใส่กางเกงอื่นๆเพิ่ม ก็จะเสร็จ ทั้งผู้หญิงผู้ชายสามารถใช้ลองจอนได้ แต่ในบ้านเราการขายลองจอนดูเหมือนว่ามีน้อยมาก และการแนะนำลองจอนให้ไปถึงคนที่ควรจะต้องสวมใส่เช่นภาคเหนือภาคอีสาน เด็กนักเรียนเอง คนแก่ผู้สูงอายุเองดูเหมือนว่าไม่มีใครแนะนำเลยแล้วก็ไปไม่ถึง ก็อยากจะรณรงค์ว่าถ้าเรามีลองจอนที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยสำหรับบ้านเรา สิ่งต่างๆเหล่านี้น่าจะควรจะบอกแนะนำแล้วก็ไปถึงบุคคลกลุ่มนั้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด อนาคตนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนแก่ผู้สูงอายุที่ต้องเอ่อมีการทนกับสภาพอากาศหนาวได้น้อยกว่าในวัยทำงานในวัยที่เป็นวัยรุ่น ก็ควรจะต้องมีการบริจาคลองจอนไป หรือไปสอนไปสื่อให้การใช้ลองจอนที่ถูกต้องว่าทำอย่างไร เด็กนักเรียนสามารถที่จะสวมลองจอนไปแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนทับ เท่านี้เขาก็ไม่ต้องมาเอ่อเอ่อทนกับอากาศที่หนาว หรือคนสูงอายุที่บ้านไม่ได้มีเอ่อกองเอ่อเขาเรียกว่าเตาผิงไฟเหมือนกับฝรั่ง ก็สามารถใส่ลองจอนเท่านี้ก็จะอุ่นได้ เนื่องจากว่าความร้อนของร่างกายออกมาเมื่อกระทบกับเสื้อลองจอนแล้ว มันก็จะเก็บความร้อนเอาไว้อยู่กับตัว เท่านี้ในสิ่งที่เราจะบอกว่าเป็นความอุ่นที่เกิดขึ้นก็จะมาจากความร้อนของร่างกายของเราเองนะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องระวังเรื่องหนึ่งก็คือ ความชื้น ถ้าเมื่อใส่ลองจอนแล้วไปวิ่งไปออกกำลังกายทำให้เกิดเหงื่อออกมา สิ่งนี้จะต้องระวัง ในเวียดนามเองมีคนที่เป็น ปอดบวมเยอะจากการที่ใส่ลองจอนแล้วเหงื่อออกทำให้เกิดความชื้นที่อยู่ที่เสื้อและติดอยู่กับผิวหนัง ดังนั้นถ้ามีความชื้นที่อยู่ที่ผิวหนังไม่ว่าจะเป็นเหงื่อที่ออกเยอะหรือว่าร่างกายที่เปียกก็ไม่ควรจะใส่ควรจะถอดออกก่อน จนร่างกายแห้งแล้ว จนเสื้อผ้าแห้งแล้วก็ถึงจะสวมใส่ได้ นะครับ